คนถามเยอะมากว่าทำไมถึง
แยกช่อง
ถ้าอยู่แบบเดิมแล้วมันไม่ได้ดีไปกว่านี้สู้ไปเริ่มใหม่ดีกว่าถ้าเริ่มใหม่ไม่ดีผมก็เริ่มมันอื่นได้อีกอยู่ดีนึกออกปะผมไม่ได้พอใจกับความสำเร็จเท่านี้ มันอยากไปได้มากกว่านี้ ผมก็เลยคิดว่าผมเริ่มใหม่ดีกว่า
อืม
ก็คือเริ่มใหม่จากศูนย์ผมกับเพื่อนเนี่ยก็ไม่ค่อย active แต่ว่าถ้าจะเอาช่องเดิมมาเปลี่ยนเป็น gowentgo เลยผมก็ไม่อยากทำ
อืม
เพราะเดี๋ยวเขาก็จะหาว่าแบบเอานี่ไปใช้ของตัวเองอะไรเงี้ย ผมปรับรูปแบบรายการด้วยก็เลย move ตอนนั้นมันประมาณ 300,000 sub ซึ่งมันเป็นการตัดสินใจที่ถูกมากเพราะตอนที่ผมตัดสินใจเริ่มใหม่ปรับใหม่ประมาณปีนิดๆมันขึ้นล้าน sub เลย
รอ
ใช่ครับจากของเดิมที่ทำมา 4-5 ปี อยู่ที่ 300,000 sub ความเร็วมันต่าง
300,000 กว่า
กันมากๆ
ทำไงวะเนี่ย
<laughs>